ค่ะคุณโซฟีสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ได้ยินเสียงชัดมากค่ะ
ค่ะชัดมากเลยเนาะขอคั่นเวลานิดนะคะพอดีคนคุณโซเฟียที่ได้ส่งดาวมานะคะแล้วก็ติดต่อลำบากเพราะว่าเผอิญเป็นคนไทยที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ทีนี้
ค่ะดาวส่งดาวส่งดาวคนที่หนึ่งเลย คนที่สี่
คนที่สี่ทีนี้ว่า
ส่งดาวคนที่สี่
อาจจะมีปัญหาเทคนิคคือโหลดโหลดโปรแกรม Zoom อาจจะทำไม่เป็นค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่ก็คุยทางนี้ก็ได้อยู่นะคะ ค่ะ พอดีพอเห็นหน้าคุณโซฟีอ่ะอ่า มันมี มีจิตวิญญาณเด็กอะค่ะปรากฏขึ้นมา
อุ๊ยค่ะ
ค่ะ ปรากฏขึ้นมาเหมือนแบบเหมือนร้องร้องให้ช่วยอะค่ะ
หนูหนูต้องช่วยเขาเหรอ
เหมือนกับให้อาจารย์ช่วยอะค่ะ ช่วยชี้แนะคุณโซฟีอะค่ะ
ค่ะ โอ้ยสาธุชี้นะค่ะหนูรอมานานแล้วหนู
เหมือนกับว่า อ่า
ร่วมทำบุญ กับอาจารย์มาสามปีแล้วหนูพยายามให้มีวันนี้ตลอด
ค่ะ ค่ะสาธุ ใช่ค่ะคือเขาเขาอยากได้บุญจากการนั่งสมาธิอะค่ะ
อุ้ยค่ะ
ซึ่งคุณโซฟีไม่เคยไม่ค่อยได้ทำเลยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
เออไม่ได้ทำเลยอืมคุณโซฟี
ไป ค่ะ
ไม่ไม่ได้นั่งสมาธิเลยใช่ไหมคะน้ำน้อยมาก น้อยมากเลย
ค่ะสวดมนต์
อ่าคุณโซฟีต้องต้องทำให้ให้วิญญาณเด็กอะค่ะ
ค่ะ
อ่าคือ
ลูกหนูแล้วคะ
ใช่ค่ะ เขาเขามาขออะค่ะเขามาขอบุญนะคะเมื่อกี้เขาพูดว่าเขาขอบุญนะ
ค่ะ
เขาแบบว่าเขาร้อนมันอยู่ในภูมิที่แบบมันร้อนมากเลยมันขึ้นมาไม่ได้
โอ้
เอออยากพระบุญที่ทำไปให้อ่ะถวายสังฆทานหรือทำบุญส่งเงินไปอ่ะได้รับไม่ไม่เยอะแต่ถ้าจะให้ขึ้นมาจากตรงเนี้ยต้องต้องต้องนั่งสมาธิให้
ค่ะ
คุณโซฟีต้องต้องถือศีลให้เขาอะค่ะถือศีลห้าอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คุณโซฟีถือศีลห้า แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิอะค่ะแล้วกรวดน้ำให้เขาโดยตรงเลย
ค่ะ
แต่ชีวิตคุณโซฟี อ่าอ่าผู้ผู้หญิงค่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
แต่คุณชีวิตคุณโซฟีลำบากนะตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
โอ้คุณโซฟีทำมาหลายอย่างนะ
ต้องค่ะ
ลำบากแล้วก็
ค่ะ
ง่ายๆนะคะแบบว่า เคยแบบ ลำบากมากๆเลยทำมาทุกอย่างแล้วอะทั้งแบบ
ใช่
โอ้ โดนโกงก็เคยโดนโกง นะคะโดนเอาเปรียบก็เคยโดนเอาเปรียบนะคะ
ใช่ต้องค่ะอาจารย์
อืมค่ะ แล้วคุณโซฟีมีกรรมกับหวยใต้ดินด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs>
ถูก
เล่นคุณโซเฟียถูกค่ะ
อืมถูกต้อง
ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เหรอคะ
อยู่ต่างประเทศเล่นได้ด้วย
ก็ บางทีเห็นอาจารย์ทำบุญก็คลิปทุกคลิปหนูก็เออ
<laughs>
แย่ๆน้องสาวก็บอกเอ้ยน้องสาวถามว่าจะซื้ออะไรหนูก็บอก
เออ
อ่ามีโทรศัพท์เข้ามา
คือคือคุณโซฟีในอดีตชาติอ่ะก็ก็ทำกรรมเกี่ยวกับพวกพนันมาอยู่แล้ว คือมันมีกรรมด้านเนี้ยเยอะแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้มาทำกรรมเพิ่ม
ค่ะ
เออเพราะอดีตอ่ะเคยเป็นเจ้ามือแบบ เจ้ามือแบบเล่นพนันหลายอย่างเลยคือเกี่ยวกับเปิด
บ่อนบ่อน
ค่ะ
บ่อนน่ะ คือทำกรรมมาในอดีตด้านเนี้ยเยอะแล้ว พอชาติเนี้ยมาอย่ามาเพิ่มน้ำหนักกรรม
คุณลุงคุณลุงคุณโซฟีเขาเอาเอาของ
อ่า อย่าเพิ่มน้ำหนักกรรมในการไปเล่นเล่นการพนันทุกชนิดแต่ถ้าเป็นลอตโต้ที่ต่างประเทศถูกกฎหมายเล่นได้ค่ะ
เขาบอกถูกหมดเลย
อะไรที่ถูกกฎหมายเล่นได้หมดเลย
จะทำอย่างอาจารย์พูด
ใช่ ถ้าเป็นถูกกฎหมายเล่นได้หมดเลย แต่ถ้าผิดกฎหมายอย่าอย่าอย่าเล่นนะคะ มันจะเพิ่มกรรม เพิ่มน้ำหนักกรรมอะค่ะ ค่ะ เออแล้วคุณโซฟี เคยโทษนะก่อนจะมาอยู่ต่างประเทศมามีฝรั่งเป็นแฟนนะคะคุณโซฟีก็เคยมีครอบครัวมาแล้วใช่ไหมคะ มีแฟนนะคุณโซฟีผิดผิดเหมือนเคยทำผิดศีลข้อสามมาค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนไทย
เออค่ะ นั่นแหละค่ะ เคยมีมีคือคุณโซฟีมีกรรมกับกับความรัก
ใช่ใช่
คือง่ายๆว่า มีครอบครัวแล้วต้องต้องมามีเหมือนเหมือนสัญญา
ค่ะ
คือมีแฟนกับคนไทยมาแล้ว แล้วก็มามีแฟนกับฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะมีสัญญากับคนมามาก
ค่ะ
สัญญาร่วมกันมามากค่ะ คือไม่ง่ายมีสามีมา มากกว่าหนึ่งคน
ค่ะ
เพราะว่าไปสัญญาเอาไว้อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเจ้าชู้ค่ะ
ค่ะค่ะ อืม ผิดศีลข้อสามอะค่ะในอดีต
เจ้าชู้ ใช่ค่ะเจ้าชู้
ชาตินี้ก็มาผิดศีลข้อสามอีกนะคะ เออแต่คุณโซฟีต้องกตัญญูโทษนะคะ แบบคุณโซฟีรู้สึกติดใจในเรื่องพ่อแม่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูอยากถามว่า พ่อหนูก่อนเขาจะตายเขา
ใช่
อยากพูดอะไรไหมเพราะไม่ได้คุยกันตอนเขาตาย
อืม คุณพ่อคุณพ่อ ชอบปลูกพืชใช่ไหมคะ เหมือนเป็นชาวไร่อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
อืม คุณพ่อคุณพ่อคุณ
มีที่เยอะตอนนั้นนะ
ใช่ คุณพ่อเขาเขาไปสบายแล้วนะ เขาดี
ค่ะ
ไปสบายแล้ว แล้วก็ไม่ไม่มีติดค้างอะไรกับคุณโซฟีแต่คุณโซฟีอ่ะติดค้างในใจกับพ่อไว้ อืม
ใช่เยอะเลยค่ะ
อืม เหมือนกับว่าไม่ทำไม่ดีกับท่านน่ะ ทำไม่ดีกับท่านแล้วพอท่านตายไปอ่ะ เหมือนคุณโซฟีคิดว่าทำไมเราไม่ได้ดูแลท่านเต็มที่
ถูกต้องถูกต้องอาจารย์สอนหนูหน่อย
อืม อืม ใช่อืมคุณโซฟีไม่ต้องคิดมากนะเพราะท่าน ท่านน่ะไปสบายแล้วท่านท่านไปเป็นเหมือนเทวดา
อืม
รักษา
จริงว่า
คุณโซฟีใช่ค่ะแต่คุณโซฟีอ่ะยังติดอยู่ในใจ นะคุณโซฟีไม่ต้องคิดมากนะคิดว่า ถ้าเราย้อนเวลาไปได้อ่ะถ้าเราทำ
ใช่ถูกต้อง
อ่าก็เราก็จะแก้ไขแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรคุณโซฟีก็ เลือดเนื้อเชื้อไขของคุณโซฟียังอยู่เนี่ยน้องอ่ะน้องลูกของโซเฟียก็มีมีเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณปู่เขาอยู่
ค่ะ
อ่าดังนั้นเราก็เลี้ยงดูเขาให้ดีแล้วก็ แล้วก็แบบว่าคุณโซฟีก็ทำบุญ กับคนสูงอายุอ่ะทำบุญกับคุณสูงสูงอายุอะค่ะกับพระอาพาธกับคุณสูงอายุแล้วก็อธิษฐานว่าสิ่งใดที่เราอ่ะไม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่เต็มที่หรือว่าเคยทำให้พ่อเสียใจ
ค่ะ
ตอนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ติดอยู่ในใจอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
ขอให้เป็นอโหสิกรรมนะขอให้ให้กรรมที่ทำไม่ดีอ่ะอย่าได้มาตกที่ลูกของเรา
อืม
อ่านะคะเออ
ค่ะ ซนซนมากเลยค่ะอาจารย์เนี่ย
ใช่ลูกลูก
หนูพยายามให้เขานับถือศาสนาพุทธมากเลยค่ะหนูพยายามที่สุดเลย
ดีค่ะดีค่ะเออสอนให้ลูกสวดมนต์นะคุณโซฟี น้องน้อง
ค่ะ
น้องอย่าอยู่กับมือถือบ่อยอะค่ะอยู่กับเล่นเกมเล่นอะไรตลอดเลยอะ
ค่ะค่ะเขาหนูเป็นเด็กที่ตามใจ
เออแล้วเราก็แบบ เออตามใจลูกเนาะแบบ เราแต่แต่คุณโซฟีบางครั้งอารมณ์ร้อน
ใช่ใช่ค่ะก็อยากดีมากเลย ดีจะเกิด
อารมณ์ร้อนตีลูกแรงด้วยอะตีเจ็บเลยอะ
อืม
ตีตีแรงค่ะเพราะอยากให้เขาเป็นคนดี อยากเขาเข้าใจตีดีค่ะ
ตีแรงตีแรงแล้วเด็กมันจะต่อต้าน
เออใช่คุณโซฟีแบบตีแรงเลย
เด็กจะต่อต้าน
คุณโซฟีบางครั้งมีอารมณ์สองขั้วนะคุณโซฟีเองอะบางครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวโกรธง่ายหายเร็วโมโหง่าย
ใช่ใช่โมโห
อืม
อยากใช่ค่ะ
โหคุณโซฟีพูดภาษาอังกฤษเถียงฝรั่งเก่งด้วยนะเนี่ย
เหรออืม
หนูไม่ค่อยกลัวฝรั่งหนูหนูอย่ามา
อย่ามาแหยม
เออเนาะ
พ่อหนูสอนว่าอย่าไม่ยอมต้องเหยียบให้
แต่
ไม่ยอมต้องเหยียบ
<laughs> เออใช่ค่ะอืมคุณโซฟีขาดขาดการนั่งสมาธิเยอะเลย แล้วก็แล้วก็ บุญบุญในเรื่องของการทำทานเนี่ยกำลังไม่พอเพราะว่า
ค่ะค่ะ
กรรมของคุณโซฟีเยอะมากไม่ใช่มีแต่เกี่ยวกับเด็กนะอาจารย์เห็นภาพว่าอดีตอะ
ค่ะเอาเอาทุกอย่างเลยค่ะในในไหนหนูก็มีบุญวาสนาทุกเมตตาให้แล้วอ่า
พา เออ ใช่ ใช่ค่ะ กรรมของคุณโซฟีอะ
อืม
ง่ายๆเลยนะคะว่า อดีตอะทำให้คนน่ะเสียเงินเสียทองไปเยอะเลยทำทำกรรมกับคนให้หลงทางอะค่ะ ให้เขาเสียเงินเสียทองหลอกคนใน
อืม
ใช่
ในการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณโซฟี
ค่ะ
ก็จะส่งผลแบบว่าจะจะเหมือนกับเป็นคนฉลาดนะแต่ว่าเผอิญกรรมจะส่งผลให้เราโดนหลอกง่ายอะค่ะ
อื
เออแบบ
ม
ค่ะอ่ะ
เออแบบบางครั้งแบบไปโดนหมอดูหลอกไปโดนอะไรให้ซื้อเบอร์สวยให้เปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ม่วง
เนี่ยคือต้องจ่ายเงินอะไรกับสิ่งเหล่านี้ ที่ไม่น่าจะจ่ายอะค่ะอืมอย่าไปอย่าไปเชื่อสิ่งเหล่านั้นนะคะการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน
ค่ะ ไม่ไม่หนูเชื่ออาจารย์ เดียวตอนนี้
ใช่ค่ะให้ให้คุณโซฟีอ่ะนะคะอยู่อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์น่ะโซฟีสวดมนต์นะคะนั่งสมาธิกรวดน้ำให้ให้เด็กแล้วก็กรวดน้ำให้คุณพ่อกรวดน้ำให้กรรมที่พาคนน่ะไปเสียเงินเสียทองหรือหลงทางอบายมุข
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คนน่ะไปหลอกลวงคนทั้งทางตรงและทางอ้อมคือในอดีตชาติคุณโซเฟียไปหลอกลวงคนทั้งทาง
เป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะเป็นเป็นผู้ชายค่ะนิสัยคุณโซฟีเหมือนผู้ชายเลยสังเกตไหมเราเป็นคนลุย
ชายหรือผู้หญิงค่ะ ใช่ใช่หนูไม่ค่อยกลัวอะไร
ๆเออเป็นคนลุยแบบ
อืม
ลุยเลยแล้วก็แบบไม่กลัวอะไรอะค่ะ
อืม อืม
อืมเป็นคนตรงๆนิสัยอะ ตรงๆเลยนะคะแต่ว่าแต่ชีวิตอะโอ้โหแบบถ้า ชีวิตส่วนโซฟีอะโอ้โหเหมือนละครเลยอะ เหมือนเหมือนลำบากมาผ่านอะไรมาเยอะกว่าจะมีวันนี้ได้ก็
ใช่ค่ะ ใช่
ทำงานมาทุกอย่างเลยนะแบกหามเป็นแม่บ้านโอ้โหทุกสารพัดเลยอืม
ค่ะค่ะ ค่ะ เป็น
อืม
ทุกอย่างอืมอืม
ค่ะทุกอย่างช่วยหมออะไรอะไรไม่ดีทุกอย่างอะไรที่ดีก็ทุกอย่าง
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คุณโซฟี ต้องต้องอธิษฐานนะที่เราเคยทำให้คนน่ะหลงทางมาเยอะ เสียเงินไปหลอกเขาไว้อ่ะชาตินี้มากรรมก็จะส่งผลให้คุณโซฟีอ่ะ
ค่ะ
ต้องระวังเรื่องของการโดนหลอก
ค่ะ
อ่าแล้วก็โดนมิจฉาชีพหลอกทั้งทางตรงทางอ้อมแล้วก็ ญาติพี่น้องก็ก็ต้องเอาเปรียบอะค่ะอืม
ค่ะ
อืม
คือง่ายๆเป็นคนมีภาระเยอะคุณโซฟีสังเกตไหมคุณโซฟีอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะหนู
หาเงินมาได้
ค่ะหนูสบายอยู่คนเดียวใช่ถูกต้องหนูสบายคนเดียว
อ๋อใช่ เราสบายแต่แต่เราต้องมาเลี้ยงดู
อยู่คนเดียว
ต้องมาเลี้ยงดูคนที่บ้านนะคะต้องแบบ คนที่เมืองไทยอ่ะ ค่ะแต่คุณโซฟีมีญาติพี่น้องแต่คุณโซฟีไม่ค่อยเอาใครนะ เออเป็นคนแบบ
หนูเป็นคนยุติธรรม
เออแบบว่า ก็คือจะจะจะดูจะจะช่วยเหลือคนเฉพาะคนที่เขาดีกับเรา
อืม
อืมอืม
ใช่ใช่ถ้าคนเขา
เพราะว่าคุณโซฟีเขามีประสบการณ์ไง
คือ
คือเป็นคน
อืม
ค่ะ
คิดคิดตลอดเลยว่าตัวเองทำบุญคนไม่ขึ้นไง
อ๋อ
ก็เลยก็เลยเลือกที่จะทำบุญกับคนที่เขาดีกับเรา
อืม
นะคะแต่
ใช่ใช่
อ่าแต่คุณโซฟีต้องเปลี่ยนความคิดนะคะว่า เราต้องทำบุญกับกับคนที่ที่ทั่วไปด้วยไม่ต้องเลือกคนนะคะ
หนูทำ
อืม
ทำทำหลากหลายเพราะคนมันจะมีทั้งมีศีลแล้วก็ไม่มีศีลนะคะแต่อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ใส่บาตรพระเหมือนอยู่เมืองไทยแต่คุณโซฟี
โอ้ยค่ะไกลไกลมาก
อืมไกลมากคุณโซฟีสามารถที่จะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะตลอดเลยคุณโซฟีต้องทำบุญด้านนี้บ่อยบ่อยมากเพราะว่ากรรมของโซฟีหนามากนะคะ
อื ม
ค่ะโอ้ยค่ะ
เออ เออคุณโซฟีต้องต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะ เออระวังสุขภาพนะคะ
ค่ะ
อืม
ในอนาคตถ้าหนูจะผ่าตัดหนูจะรอดไหมคะหนูจะตายไหมคะถ้าหนูผ่าตัด ใน <laughs> อนาคต
ไม่ไม่ตายค่ะ ค่ะ มีกรรมกรรมเยอะค่ะต้องอยู่
โอ้ย ถ้ากลัวจะ
กรรม
นาน
ตายหนูก็ทำประกันชีวิตไปอยู่แล้ว
เยอะ คือไม่ใช่ตายเลย
เออ
คือกรรม
ไม่ได้ตายกันเยอะ
กรรมเยอะค่ะต้องอยู่นานไม่ตาย เขาไม่ให้ตายค่ะ เออ
งั้นเออดีค่ะจะได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
เห็นผู้พี่
เออ ค่ะ แต่คุณโซฟ
ค่ะแล้วหนูขอถาม
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
หนูจะได้สมบัติไหมคะหนูจะได้รับมรดกไหมคะ
เมื่อกี้ยังกลัวตายอยู่เลยเนี่ยจะเอาสมบัติซะแล้ว
อือหือ อือหือ เมื่อกี้ยังกลัวตายอยู่เลยเนาะ ค่ะ
เออไม่ไม่ค่ะหนูจะได้หนูจะได้
เอาเมื่อไม่ตายก็ต้องเอาสมบัติสิ
หนูจะได้รู้ว่าอะไรต้องทำอะไรล่วงหน้าก่อนเลยวางแผนไว้เลย
อืม
อืม สมบัติหมายถึงอยู่ที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมมรดกใช่ไหมพูดถึงมรดก
มรดก ค่ะค่ะบ้านหลังเนี้ยค่ะบ้านหลังนี้ก็ก็
อืม
ตีว่าสิบห้าล้านหรือยี่สิบล้านประมาณนั้นแหละค่ะประมาณนั้นแล้วหนูก็คิดว่าถ้าเกิดหนูได้ลูกชายคนนี้มาเกิดกับหนูหนูจะทำบุญสองล้าน
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าใจหมายถ้าลูกชายถ้าเกิดมาแล้วลูกชายได้หนูหวังว่าสาธุขอให้ได้มรดกเถอะ
อืม
อืม
ค่ะ แต่คุณโซฟีทำ อ่าทำบุญมา อธิษฐาน คือคือปรารถนาอยากจะได้มรดกอันนี้ค่ะ ก็ที่อาจารย์ดูแล้วมีมีดวงอยู่นะคะ มีดวงอยู่ แต่คุณโซฟีต้องนั่งสมาธิก่อนเพราะว่าเพราะกรรมของคุณโซฟีก็ก็หนักอยู่นะคะ
อืม จะช่วย
อืม
มันจะขัดขวาง
นะคะมันจะขัดขวางให้เราจะได้อะไรแล้วไม่ได้อย่างอย่างสมปรารถนา
ต้องนั่งสมาธิ
นะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณโซฟีเนี่ย มีกรรมกับสุขภาพนะ คือสัมผัสได้ว่า
ค่ะ
ตับตับไม่ค่อยดีนะ ไม่ได้เกี่ยวกับอ้วนค่ะ คือเหมือนกับว่าภายในอ่ะ อวัยวะภายในมีปัญหาบางส่วนมีตับกับไตอะค่ะที่ที่สัมผัสอะค่ะ ไม่ไม่ค่อยดีนะคะ เกี่ยวกับเลือดลมอะนะคะ ให้ให้คุณโซฟีอะนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าง่ายๆว่าอย่านอนดึกนะคะ แล้วกินน้ำเยอะๆนะคะ ค่ะ แล้วคุณโซฟีต้อง ต้องต้องนั่งสมาธิเพราะมันจะปรับธาตุ มันจะปรับธาตุดินน้ำลมไฟให้สมดุลนะคะ
ค่ะ
ไม่นั้นเดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บจะมา เพราะสิ่งที่สัมผัสได้ว่าดวงชะตาคุณโซฟีอ่ะ มันจะมีดวงแบบ
อ้าว
เป็นคนเป็นคนรักแรงเกลียดแรงนะ
นี่ ไม่เห็นหน้าอาจารย์
คุณโซฟีเป็นคนแบบ
อืม
เวลาพอใจอะไรอ่ะ
เหลือสุด
ก็ก็เออแต่คุณโซฟีจะคิดมากนะถ้าถ้ามีเรื่องวิตกกังวลใจอะไรคุณโซฟีจะปล่อยวางไม่ค่อยได้แล้ว
อืม
แล้วก็ถ้ามีอะไรใหญ่ๆคิดไม่ได้อย่าอย่าคิดทำร้ายตัวเองนะคะ เออเพราะคุณโซฟี
ๆอ๋อ หนูหนู
เออ
ก็ หนูได้ยินข่าวมาสามสี่วันมีคนรู้จักเขามีปัญหาหัวใจหนูบอกว่าเออถ้าสามสี่ปีเขา ไม่มีคนให้หัวใจก็เอาหัวใจหนูไปเลยหนูให้
อืมค่ะเนาะโอ้ใจคุณโซฟีเนี่ยเป็นใจ
โอ้
ใหญ่
พระนะใจใหญ่นะเป็นผู้หญิงที่แบบ
ใจใหญ่
อืม
เนาะบริจาคหัวใจเลยเนาะอืมค่ะ
เออ
ก็คือเราก็ตายแล้ว
เออ
ถ้าเขาไม่มีคนช่วยแล้วหนูให้ไปเลย
เลย
อืมสาธุค่ะเนาะ
อืม
เราเราช่วยด้วยใจเนาะเราก็ได้บุญแล้วนะคุณโซฟีแค่คิดถึงจะไม่ได้กระทำเต็มอย่างที่นั่นก็ก็ได้อานิสงส์ที่ที่เราคิดแล้วเนาะคุณโซฟีเป็นคนทำอะไรทำจริงเนาะ ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่อดีตก็คืออดีตนะมันผ่านไปแล้วนะแต่อยู่กับปัจจุบันนะอยู่กับปัจจุบันแม้คุณโซฟีเนี่ยก็เคยเอาพูดว่าศีลทั้งหมดห้าข้ออ่ะคุณโซฟีผิดมาทุกข้อแล้วอะค่ะ
อืม อืม
โอ้ยทุกข้อเลยค่ะเจอยุงยัง
อืม
เออ
ตีมันตายหาเลย
ถ้ามีถ้ามียี่สิบข้อก็คงดี
มันก็ได้
ค่ะแต่นั่นคืออดีตเนาะแต่ปัจจุบันน่ะไม่อยากให้คุณโซฟีทำผิดอีกเนาะก็คือเพราะตอนนี้อยู่ต่างประเทศก็เราก็เลี้ยงลูกนะคะแล้วก็สมบัติการเงินตอนนี้พูดตรงๆนะคุณโซฟีไม่ได้ลำบากนะก็มีเงินใช้
ค่ะ ใช่ถูกต้อง ค่ะ
สบายเลย
หนูมีเงินเดือนหนูมีเงินเดือน
เออเงินเดือนเยอะเลย ค่ะ
หนูมีเงินเดือนประมาณแสนหนึ่งแต่พอเห็นอะไร
เห็นไหม
ไม่พอเงินเดือนถาวรตลอดชีวิตอะค่ะ
อ่า อ่า ก็มีกรรมกับเงินไงที่อาจารย์บอกพาคนไปเล่นพนันนะคะคน
อืม
ค่ะ
คนไหนคนไหน
หนูหนูหนูยังแปลกใจเอ๊ะ ทำไมหนูมีเงินเดือนทุกเดือนไม่ต้องทำงานแต่เงินไม่พอหนู
ใช่ นี่ถ้าเมืองไทยเนี่ยมีเงินเดือนอย่างนั้นเนี่ยนะสบายแล้วนะ
เห็นไหม เออเงินเดือนต้องแสนกว่าบาทแต่เงินไม่พอใช้เห็นไหมทำไมเราเงิน
อ๋อ เงินแสนกว่าบาท
เขาให้ตลอดชีวิตเลยค่ะ
ไม่ไม่ ใช่เขาให้ตลอดชีวิต
ได้ตลอด
โอ
ด้วยเป็น
ชีวิต
้
citizen ไง
อืม
เงินแสนกว่าบาทยังไม่พอใช้เหรอคะ
อืม เป็น citizen ใช่
ทีนี้อยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะอาจารย์ยังมีไม่ถึงคุณโซฟีเลย
เออ
ยังยังก็คือง่ายๆว่า
เดือนหนึ่งสี่
เป็นเพราะว่ากรรมที่เราอ่ะ พาคนไปหลงทางนี่แหละที่อาจารย์บอกหนักมากแล้วไม่ได้
อืม
อืม
คนเดียวไงเป็นจำนวนมากเลย
อืม
โอ้คุณโซฟีเนี่ยทำ
ค่ะ
เราจะต้องกรวดน้ำให้เขา
เราต้องกรวดน้ำให้เขาและอธิษฐานว่าที่เราทำไม่ดีพาคนไปเล่น ไปเล่นอบายไปเล่นพนันต่างๆอบายมุขทั้ง
ทำไมมุก
ทั้งในอดีตและปัจจุบันชาตินี้ก็มีกรรมที่ชอบเล่นพนันเหมือนกัน
ค่ะ ปัจจุบันก็ยังมีหวยอะ
หวย
เออชอบเล่นพนันเหมือนกันติดนิสัยเดิมไง
ใต้ดิน หวยใต้ดิน
ค่ะ
ค่ะเล่นหลายอย่างไม่ได้หวยอย่างเดียวโหทุกอย่างเขาก็เล่นเล่นของเขาอะแต่แต่เขาก็
อ๋อเหรอ
ก็ไม่ค่อยได้มีโชคด้านนี้ค่ะคุณโซฟีแต่คุณโซฟีเคยได้เงินมาไงจากทางด้านนี้แต่เขาเล่นขำๆแต่ว่าเราติดกรรมไงฮะเออคุณโซฟีต้องอธิษฐาน
อ๋อ บางทีก็เล่นไม่ขำ
นะคะ นะส่วนลูกลูกชายดื้อหน่อยแต่ว่าเขาเขาก็จะได้ดีนะไม่ต้องห่วงค่ะ
ก็หนูเคยภาวนาขอให้เขาได้ทำงานในธนาคารหนูจะได้ไม่ห่วงเขาเขาจะในอนาคตเขาจะได้ทำไหมในธนาคาร
โอ้อย่าไปคิดไกลเลยค่ะมัน
อื
กว่า
ยังเด็ก
ม
จะโตเนาะ
อยู่เลย
ยังเด็กอยู่เลยเป็นนาย
รอเลย
เออกว่าจะโตนี่น้อง
ธนาคาร
หน้ารอเลยนะ
เป็นลูกครึ่งหล่อเลยค่ะ
ค่ะ
อืมอย่า
ค่ะ
บอกเขาอย่าเล่นเกมมากนะคะเอออย่าเล่นเกมเยอะ
ค่ะคือเขาโดนตามใจ
อืมแต่แต่พ่อเขาตามใจนะ
กว่าจะมีลูกคนนี้ก็ต้องค่ะ
อืมโอ้กว่าลูกคนนี้จะมาเกิดได้คุณโซฟีตอนนั้นมีลูกคนนี้อายุคุณโซฟีก็มากแล้วด้วยเนาะ
อยากให้เขา
อืม
โอ้แบบ
ใช่ค่ะทะเลาะกันถึงได้หย่าเลยนะคะอยากมีคนนี้ถึงได้หย่าเลย
อืม อืมหนึ่งก็หานะคะอืมก็ได้สมสมปรารถนาแล้วเนาะ
อืม
หน้าตาดีด้วยนะหล่อ
โอ้
เออ
ครบ
น้องน้องหล่อมากเลยค่ะ
ค่ะหนู
อืมหล่อ
อืม
หล่อเลยลูกครึ่งไงคะ
หล่อใช่ไหมคะ
หล่อหล่อค่ะ
very good
เออ
very good ใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์พี่บอก
Very good
very good
อาจารย์พี่บอกว่า very good
handsome ไง
ค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ เอ่อลืมเลยภาษา
เอ้า
ลืมเลยลืมเลย
นานๆใช้ที
ลืมภาษาไทยอ่ะ ทำไงดี
ค่ะไม่ค่อยมีคนไทยคุยด้วยเพราะหนู
อ๋อค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เก่งภาษาอังกฤษไปเลยนะ
ก็ด่านภาษาอังกฤษอะชนะด้วย
แต่แต่พี่น้องคุณโซฟีเยอะเนาะแต่คุณโซฟีไม่ค่อย
อาจารย์มีโอกาสหนูก็จะตามตามรอย
ไม่ค่อยได้ติดต่อพี่น้องอะเนาะ
ต้องสู้กับออนซะแล้วภาษาในจิต
กลัวกลัวติดต่อแล้วเสียเงินเนาะ
หนูจะติดต่อเวลาส่งเงิน
ส่งเงิน
ค่ะติด ค่ะเวลา
ติดต่อแล้วเขาก็ขอเงินไง
ส่งไม่ไม่เป็นไร
เออ
พี่น้อง
ถ้าถ้าติดต่อพี่น้องพี่น้องก็จะขอ
เออ
พี่น้องเจ้าของเงินก็เลยไม่
เงินไง
อืม
ติดต่อใครเลย
อืมเลยติดต่อนิดหน่อยนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
อาจารย์เพราะเหตุอะไรหนูหนูหนูมีมีเพชรมีประสบมีพลอยนะคะเป็นรูบีเป็นซาเฟียนะมีเยอะแยะหนูเคยเอามาที่นี่แล้วอยากจะขายให้หนู
อืม
หนูขายไม่ได้เลยผ้ามงผ้าไหมหนูขายไม่ได้หนูพยายามทุกอย่างหนูมีเยอะมากเลยนะคะแต่ไม่ขายไม่ได้เพราะเหตุอะไร
อืม อืม ก็เนี่ยแหละค่ะติดขัดเรื่องนี้แหละเป็นเป็นเหตุแห่งกรรมหนักเลยคือทำอะไรมันก็เลยไม่ขึ้น
อืม
อืม
นะคะสองสองเรื่องก็คือเรื่องเกี่ยวกับ
พนัน
พาเขาไม่ได้พนันกับเกี่ยวกับเกี่ยวกับวิญญาณเด็ก
โอ
นะคะเออมันก็เลย
้
อืม
มันเลยขัดเราเขาไม่ให้เรา เหมือนให้เราแบบ เหมือนจะเจริญแล้วไม่เจริญนะคะ
อ่าแต่นี่อาจารย์เจมาเปิดแล้วว่า
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นโชคดีแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณจะไปทำตาม
อืม
โชคดีค่ะที่
นะก็จะขายได้ทุกอย่างเลย
ค่ะใช่ค่ะ เนาะ
ได้สมบัติด้วยได้ทุกอย่าง
อืม
ใช่
สาธุหนูหนูจะได้เอาเงินไปทำบุญ <laughs> หนูไปไม่ได้หรอกหนูก็จะแบ่งให้แบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ดีค่ะโมทนาด้วย
ค่ะ เนี่ยก็อาจารย์อ่ะเวลามีมีพระพุทธรูปเวลาแบบเรา
อนุโมทนาบุญค่ะ
อืม
ติดเพชรติดพลอยอะค่ะ
อืม
เอออาจารย์ก็เคยซื้อพลอยแบบแท้ๆที่เมืองจันทร์อ่ะ
อ่าจันทบุรี
ค่ะ
ก็ซื้อมาไม่ไม่แตะไม่แพงอ่ะซื้อมาติดติดรอยพระพุทธบาทติดอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็สละ
คุณโซฟีก็บอกมีมีพลอย
หนูก็เคย ใช่หนูก็ไปทำบุญกับอาจารย์รอยพระพุทธบาท
ค่ะ เออ เออสาธุค่ะเนาะก็ค่ะก็ทำบุญเนี่ยเราที่เราที่เรามีของอย่างเงี้ยเยอะอ่ะเพราะว่ามันเป็นผลบุญที่เราทำมา
อืม
เพราะว่าคุณโซฟีอ่ะ
แต่ขายไม่ได้
ค่ะค่ะเราเราเราเคยเราเคยชอบของสวยงามอย่างเงี้ยมา
อืม
คือในอดีตอ่ะคุณโซฟีพอเวลามีเงินอ่ะพอเห็นเจ้านายมีเพชรมีพลอยก็อยากมีบ้างนะ
อืม
ก็เลยสะสมเงินและอธิษฐานไว้ว่าเออถ้าชาติต่อไปมีอ่ะก็จะซื้อของนี้
อ๋อ
อื
เยอะๆเลย คุณโซฟีก็เลย
ม
โอ้
มีมีเสื้อผ้าเยอะเลยนะคะคุณโซฟีอ่ะแต่ใส่ไม่ค่อยได้
โอ้
<laughs>
อ้วน
อะไรเนี่ย
เพราะว่าคุณโซฟี
เอออวบขึ้น
อ่าอวบขึ้น
oversize เลยคะ
โซฟีมีผ้าไหมเยอะเลยมีมีพลอยมีเพชร
อะไร
แพงด้วยค่ะอาจารย์หนูเคยคิดว่าถ้าหนูขายได้หนูก็จะแบ่งไปทำบุญ
มีทองเยอะเลยใช่ ค่ะอธิษฐานลองแก้
เยอะๆเลย เคยคิด
อธิษฐานนะคะแก้กรรมแก้กรรมเรื่องนี้ก่อนค่ะมันถึงจะเรื่องเรื่องอื่นถึงจะคลี่คลายนะคะ
อ่ะ แก้แก้กรรมไม่ได้ก่อน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะติดเรื่องนี้สองเรื่องสองเรื่องหลักๆเลยค่ะมันเรื่องใหญ่ด้วยไงคะเออค่ะ
อาจารย์อาจารย์ ค่ะ
อืม
แล้วแล้วหนูเคยอธิษฐานไว้เอ่อเอ่อ งานกฐินปีที่แล้วที่อาจารย์ให้คล้องหนูอาจารย์คงจะจำได้นะคล้องที่เคยขอเป็นลูกศิษย์จำได้ไหม
อ่า
อ๋อจะค่ะคล้อง
คะ
อ่า
มีมีอยู่คนเดียวค่ะที่
เล็กโอ้เป็นกฐินนี่เนาะ
มีอยู่คนเดียวเท่านั้น
เอาเขามาเหรอเขา
อ๋อ
อ๋อคุณโซฟีบินมาทอดกฐินเนาะที่มาปีนั้นได้
บินมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ที่
คล้องนะมีคล้องแล้วก็มีตุ้มเล็กๆค่ะ
ที่ถวายของ ค่ะ
อืม
หนูแล้วอาจารย์เคยบอกว่าถ้าอธิษฐานในงานกฐินจะอธิษฐานอะไรก็ได้ ก็จะได้อย่างปรารถนานี่จริงไหมคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าบุญกฐินบุญใหญ่ค่ะคุณโซฟี บุญใหญ่มากปรารถนาอะไรก็ย่อมได้เมื่อเมื่อบุญมันส่งกำลังมันเต็มที่
อืม
ถ้าถ้าถ้ากรรมไม่มาก่อนนะ
แล้วมันส่ง ถ้าถ้ากรรมไม่มา
ค่ะ
ต้องต้องเคลียร์กรรมสองเรื่องนี้นะ
มา ถ้ากรรมไม่มาขัดขวางหรือไม่ไม่มาเป็นอุปสรรคมันก็จะส่งปรารถนาได้
โอเค
อืมเพราะคุณโซฟี
เคยคิดว่าอยากจะเป็น
ค่ะเพราะคุณโซฟีเนี่ยตั้งใจอยากจะได้มรดกอันนี้ด้วยเนาะ
อื ม
อืม
ค่ะถ้าหนูจะเอาเงินไปทำบุญหนูเคยคิดว่าถ้าเกิดได้ลูกชายหนูจะเอาเงินสองล้านไปช่วยทำบุญแล้วมันมาเกิด
ก็ก็มีดวงอยู่
อืม
แล้วถ้าถ้ามันมาเกิดหนูคงจะให้อย่างที่คิด
<laughs> ได้
ไม่รู้
อืม
ค่ะ
คิดเองหรือเปล่า
นะคะอยู่กับปัจจุบันเนาะเดี๋ยวถึงเวลาถึงเวลาบุญก็จะส่งให้คุณโซฟีได้ปรารถนานั้นแต่ให้คุณโซฟีแก้ไขกรรมที่กำลังส่งผลก่อนมันถึงจะได้หนักเป็นเบาแล้วก็แก้ตรงจุดนะคะต้องสำนึกใน
ส่งผ่านไปก่อน สำนึกกรรม
หนูจะมีโอกาสได้
กรรมด้วยนะ ค่ะ
ได้ได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์อีกไหมนี่
ค่ะมีค่ะมีแน่นอนค่ะ
กฐินปีนี้หนูอยากทำบุญมากเลย
ไม่ต้องกลัวค่ะมีแน่นอนค่ะ
แล้วหนูจะได้ลงไหมเนี่ย
จะได้เลยนะ
มีนะมันมีแต่หนูจะได้ลงไหมเนี่ย
<laughs> อืม
จะ
ได้นะ
จะจะได้เลยนะ
ได้เจอกันไหมคะ
ได้ลงไปเจอไหมเพราะมีโควิดไง
อ๋อหมายถึงโควิดเอาเดี๋ยวก็หายนะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปค่ะโลกนี้ค่ะมันต้องใช้เวลาค่ะคนสวิตเซอร์แลนด์ก็ติดเชื้อกันเยอะนะคะต้องระวังสุขภาพนะคะ
อืม
ไปไหนต้องระวังนะคะ
เดี๋ยวหนูจะได้ทำบุญกับอาจารย์ไหมคะเนี่ย
ค่ะได้
จะได้ไปเป็นลูกศิษย์อย่างคนอื่นเขาไหมเนี่ยค่ะหนูเคยขออนุญาตเอาไว้แล้ว
ได้เลยละค่ะได้เป็นแล้วล่ะค่ะ
อืม
คุณโซฟีแค่แค่ติดตาม Facebook เนอะแล้วก็มีงานบุญอะไรคุณโซฟีก็โอนปัจจัยร่วมบุญมาก็ถือว่าได้บุญแล้วนะคะ
ค่ะทุกเดือนเลย
ได้ค่ะสาธุกับคุณโซฟีด้วยค่ะ
อืม อนุโมทนาบุญนะ
ตรงนี้
ค่
คะ
จะ
อนุโมทนาบุญ
ะ
ดูนะคะ
นะคะ